สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Diy ทำประตูเปิดปิดอัตโนมัติ เชิญรับชมครับ ประตูที่ผมจะทำให้ดูนี้เป็นประตูมุ้งลวดนะครับ แต่ว่าท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับประตูชนิดอื่นด้วยก็ได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็คือเชือกนะครับ จะใช้เป็นสายเอ็นหรือว่าเชือกเส้นเล็กๆก็ได้นะครับ สายเอ็นม้วนนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคาม้วนละ สามสิบ บาทนะครับ วิธีทำก็ เอามัดไว้ตรงมุมแบบนี้นะครับ ต่อไปหาตะปูมาหนึ่งอันครับ ตอกไว้ บริเวณประมาณนี้นะครับ ต่อไปวัดความยาวของสายเอ็นนะครับ ที่เราจะใช้ โดยการ เอาคล้องตะปู ที่เราตอกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดันประตูไปให้ อ่าให้สุดกับพอดีที่เราเคยเปิดทุกทีนะครับ เคยเปิดถึงแค่ไหนก็ดันไปประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะ ถ้าได้ขนาดที่พอดีแล้วนะครับ ก็เอามือ ทำเครื่องหมายไว้นะครับ เพื่อที่เราจะเอามาตัดให้มันพอดีนะครับ ได้แล้วครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือ ขวดเปล่าครับ เป็นขวดอะไรก็ได้นะครับ เล็กๆ จะได้ดูไม่เกะกะนะครับ ใส่น้ำไปประมาณเกือบครึ่งขวดนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ เวลาเปิดประตูมันจะฝืดนะครับ แล้วก็ประตูมันจะปิดเร็วเกินไปครับ ให้ใส่ประมาณเกือบครึ่งขวดนี่แหละครับ เอาสายเอ็นที่เราตัดไว้นะครับ มัดเข้ากับขวดครับ ต่อไปก็เอาสายเอ็นไป คล้องไว้กับตะปูที่เราตอกไว้ตอนแรกนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประตูเปิดปิดอัตโนมัติ ต่อไปผมจะทดลองใช้ให้ดูนะครับ ใช้ได้ดีเลยล่ะครับ ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ความเร็วในการปิดหรือเปิดประตูมันช้าหรือว่าเร็วยังไงนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือว่าลดปริมาณน้ำได้นะครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ